หากใครสนใจ ID FIFA 4 แล้วก็ ROV มีทั้ง ID เงินล้วน ID ดองการ์ด รับเติมเงิน M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่กดที่ลิงก์ใต้คลิป เอาเลยครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่กับการสรุปหนังอีกเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเดินทางของอดีตนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ชีวิตต้องผ่านการผจญภัยมาแล้วทุกรูปแบบ จนสร้างฝันให้เป็นจริงได้แบบคาดไม่ถึง ซึ่งสร้างมาจากเรื่องจริงด้วย และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเราต่อไป ก็สามารถไปอุดหนุนรหัสเกม FIFA 4 มีทั้งรหัสเงินล้วน รหัสแบบทีม แล้วก็บริการเติมเงิน M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย เปิดเรื่องมานะครับก็เล่าถึงชายคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าคิมยอนควัง ในอดีตเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีครับที่ผันตัวมาหาเงินด้วยการล่าไอเคที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นหน้าฝนอีกด้วย คนขับก็เตือนพี่คิมแล้วนะฮะว่าหน้าฝนนะมันอันตรายมาก เพราะว่ามันไม่มีใครมาล่าไอเคช่วงนี้กัน แต่ยังไงพี่คิมก็ไม่ฟังนะครับมัวแต่ go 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 อย่างเดียวเลย ซึ่งระหว่างทางที่พี่แกเนี่ยกำลังจะเดินทางไปซัดกับไอเคอยู่ดีๆรถพี่คิมนะครับก็เกิดติดหล่มพอดีเลย จนไปไหนต่อไม่ได้ พี่แกก็เลยต้องมาจัดการนะครับเอารถขึ้นจากหล่ม แล้วก็มาต้มมาม่ากินไปด้วยท่ามกลางพายุฝนที่กระหน่ำใส่ แต่ยังไม่ทันไรเลยครับ ก็เกิดฟ้าผ่าขึ้นนะฮะพี่แกก็เลยตกใจ แล้วก็โดนมาม่าเดือดๆราดใส่แขนตัวเองเต็มๆ แล้วก็ต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาล ระหว่างกำลังจะออกจากโรงพยาบาลนะครับ พี่คิมเนี่ยก็บังเอิญไปเจอกับนักข่าวสาวคนหนึ่งครับ ซึ่งเธอจำได้ว่าคิมเนี่ยเคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติมาก่อน ทั้งคู่นะครับก็เลยไปหาอะไรกินด้วยกัน คิมก็เลยเล่าเรื่องให้เธอฟังว่า ที่เขาต้องมาทำงานอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าพี่แกไปกู้เงินมาทำโรงงานในอินโด แต่ก็ดันถูกโกงนะครับ จนต้องมาทำงานล่าไอเคใช้หนี้อยู่ที่นี่ พี่คิมเองนะครับก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเอาไงต่อไปกับชีวิตดี ระหว่างนั้นนะครับพี่คิมก็เหลือบไปเห็นข่าวในทีวี ที่ UN เนี่ยกำลังส่งความช่วยเหลือไปที่ประเทศตีมอร์ตะวันออก พอพี่แกเห็นปุ๊บนะครับก็เกิดความสนใจขึ้นมาทันที แล้วก็ลองเดินทางไปเสี่ยงโชคที่ตีมอร์แม่งเลย นักข่าวสาวก็พูดว่าตีมอร์เนี่ยเป็นดินแดนที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังมีความหวังที่รออยู่ เมื่อถึงสนามบินนะครับพี่คิมก็ติดต่อไปที่นักธุรกิจเกาหลีคนหนึ่งนะครับในตีมอร์ซึ่งมีชื่อว่าเจมส์ซึ่งเจมส์นะครับก็เลยพาตัวพี่คิมเนี่ยขึ้นรถทัวร์รอบเมือง แล้วก็เล่าเรื่องการลงทุนทำโรงงานทำไร่กาแฟ เจมส์มันก็รับรองว่าถ้าคิมมาลงทุนด้วยเนี่ยรับรองว่ารวยแน่แบบ 300%เลย แล้วก็พามานั่งคุยต่อที่ร้านกาแฟครับแต่แล้วก็ดันโป๊ะแตกซะก่อน เพราะว่ามีคนจำได้ว่าไอ้เจมส์เนี่ยฮะมันเป็น 18 มงกุฎหลอกเอาเงินจากคนเกาหลีด้วยกันเอง ไอ้เจมส์มันก็ชิ่งดิฮะ แล้วก็ปล่อยให้คิมเนี่ยนั่งฝันสลายไป จากนั้นชายคนนั้นก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อปาร์คเป็นคนของสถานทูตเกาหลีในติมอร์ แล้วก็เล่าว่าที่คนเกาหลีมาที่นี่อ่ะมันมีอยู่2แบบ แบบแรกก็คือคนที่โดนหลอกมา กับแบบที่2ก็คือพวกต้มตุ๋นแบบไอ้เจมส์นี่แหละ ทางปาร์คเองนะครับก็เร่งให้พี่คิมเนี่ยออกจากประเทศนี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่าที่นี่มันอันตราย แถมยังมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นบ่อยด้วย แต่ในใจพี่คิมก็ยังไม่อยากจะกลับสักเท่าไหร่ พอระหว่างทางนะครับที่พาพี่คิมไปส่งสนามบิน อยู่ดีๆนะครับก็ดันมีเด็กวิ่งตัดหน้ารถซะงั้นเลยครับเพื่อมาเก็บฟุตบอล พอจังหวะนั้นแหละฮะพี่คิมก็เลยฉวยโอกาสลงจากรถแม่งเลย แล้วก็เข้าไปดูการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งพี่คิมก็เห็นว่าเด็กๆในติมอร์เนี่ยนิยมเล่นฟุตบอลกันนะครับ พี่แกก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเขานี่แหละฮะจะเป็นผู้บุกเบิกทำธุรกิจขายอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลเป็นเจ้าแรกในประเทศติมอร์และมันจะต้องขายดีอย่างแน่นอน ซึ่งปรากฏว่าพี่คิมเปิดร้านมาได้ 2 เดือนนะครับ แต่ว่าดันขายสตั๊ดได้แค่คู่เดียว เรียกได้ว่าเจ๊งยับเลยฮะ แต่พี่คิมก็ยังไม่ถอยนะครับ พี่แกก็เลยไปติดต่อขอกู้เงินกับคนเกาหลี ที่ทำธุรกิจปล่อยเช่ารถจี๊ปนะฮะ โดยที่ให้พี่ปางนะครับช่วยค้ำประกันให้ จากนั้นพี่คิมก็เลยคิดแผนนะครับ ขายของโดยการให้พวกเด็กๆที่เตะฟุตบอลเนี่ยเอารองเท้าไปใช้ก่อนได้เลย แต่ก็ต้องผ่อนให้พี่คิมวันละ1 ดอลลาร์เป็นเวลา 2 เดือน พอพวกเด็กๆได้รองเท้ามาใส่นะครับก็ดีใจกันมากเลย แล้วก็เล่นได้ดีขึ้นด้วย แต่ก็มีเด็กฝั่งตรงข้ามคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าลามอสอ่ะเขาก็มีทักษะการเลี้ยงหลบคู่แข่งแบบเอาเรื่องจัดเลย แต่ก็โดนเด็กอีกคนที่ชื่อว่าลีโอนะครับเตะปิวซะก่อน แล้วก็ฉกบอลน่ะเลี้ยงเข้าไปยิง มันก็ทำเอาลามอสได้ถึงกับไม่พอใจจัดเลยฮะ พวกเด็กๆก็ขยันขันแข็งกันมากเลยครับ หาเงินมาจ่ายให้พี่คิมทุกวัน พอธุรกิจกำลังไปได้สวยนะครับ แต่ก็ดันสะดุดซะก่อน เพราะว่าเจ้าถิ่นมันไม่พอใจนะครับที่คนต่างชาติเนี่ยมาหากินกับเด็กแถวนี้ หลังจากนั้นนะครับ พวกเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะหาเงินมาส่งให้ไม่ได้นะฮะ ขนาดลีโอเนี่ยต้องลงทุนเอาไก่เป็นๆน่ะมาจ่ายแทน ส่วนเด็กที่ไม่มีเงินจริงๆนะครับ ก็จะเอารองเท้ามาคืนให้คิม พอคิมเห็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยพูดไปว่ามีเมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายก็ได้ คราวนี้ทำเอาพี่แกนี่ถึงกับจนปัญญาเลยครับ เขาก็เลยติดต่อไปหาเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าภูมิ แล้วก็ชวนเขามาลงทุนด้วย แต่เพื่อนมันก็ไม่เอานะฮะ ส่วนพวกเจ้าถิ่นนะครับก็ยังขู่เด็กไม่หยุด ประมาณว่าใครใส่รองเท้ามาเนี่ย ก็จะไม่ให้เข้าสนามมาเตะบอล จนสุดท้ายนะครับ พวกเด็กๆเนี่ยก็ต้องเอารองเท้ามาคืนพี่คิมจนหมดทุกคน เพื่อจะได้ไม่มีปัญหา พอเจอแบบนี้เข้าไปนะครับ พี่คิมเองก็ทนต่อไปไม่ไหว ก็เลยเข้าไปเคลียร์กับเจ้าถิ่นแม่งเลย แล้วก็ท้ากันด้วยการดวลฟุตบอล คือประมาณว่าถ้าทีมของคิมอ่ะชนะทีมของเจ้าถิ่นได้ พวกเจ้าถิ่นเนี่ยก็ต้องห้ามมาวุ่นวายกับเด็กของคิมอีก แต่ถ้าแพ้เนี่ยทีมเจ้าถิ่นเนี่ยก็ขอหมูหนึ่งตัว แล้วอีก 10 วันมาไฟกัน พอคิมกลับมาถึงร้านนะครับ ก็ได้รู้จากปากว่าหมูที่นี่อ่ะมันมีราคาตัวละ 300 ดอลลาร์เลยทีเดียวเรียกได้ว่าโคตรแพงชิบหายเลยครับ แถมคิมเนี่ยยังมีเงินติดตัวไม่พอด้วย จากนั้นนะครับเขาก็เลยเริ่มเตรียมทีม ด้วยการคัดตัวเด็กเข้ามาฝึกซ้อม ซึ่งนักบอลที่พี่แกคัดเข้าทีม ก็จะเน้นเด็กที่มีส่วนสูงกำลังพอดีนะครับ ถึงแม้ว่า skill ฟุตบอลเนี่ยจะน้อยก็ตาม และก็มีเด็กคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าทัวร์ซึ่งเป็นเด็กที่มีทักษะฟุตบอลดีครับ แต่ติดที่ว่าทัวร์เนี่ยตัวเตี้ยกว่าเด็กในรุ่นเดียวกันมาก พี่คิมก็เลยคัดทิ้งนะครับ โอ้โหจนพี่ปางนี่ถึงกับงงเลยว่า ประมาณว่ามึงจะคัดเด็กไปแข่งบาสเกตบอลหรือไงวะเนี่ย ส่วนทัวร์เองนะครับก็เสียใจมากเลย พอคัดนักเตะเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่คิมก็เลยทำการฝึกซ้อมเด็กอย่างหนักหน่วง วิ่งไปวิ่งมาแบบไม่หยุดเลยฮะ คือแทบจะไม่ได้เตะฟุตบอลเลย พวกเด็กๆเองนะครับก็ทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งงงว่าพี่คิมเนี่ยจะให้วิ่งไปวิ่งมาทำไมบอลก็ไม่ได้เตะ จนเริ่มที่จะท้อแท้กับการฝึกซ้อม ส่วนฝั่งเจ้าถิ่นอย่างลามอสก็เข้ามาแหย่ลีโอให้โมโหเล่นว่า เป็นไอ้พวกขี้แพ้อยากได้รองเท้าฟรีแล้วก็จากไป จนถึงวันแข่งจริงนะครับทีมของเจ้าถิ่นเนี่ยแม่งก็เล่นล่อเอาเด็กโตกับผู้ใหญ่มาแข่งแม่งทั้งทีมเลยพี่คิมเองนะครับก็ไม่คิดว่าทีมเจ้าถิ่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทำเอาคิมนี่ถึงกับทำหน้าเหวอไปเลยแบบว่าโคตรเหลี่ยมจัดแต่ด้วยความที่เด็กของคิมนะครับฝึกกันหนักมากมีเวลาพักผ่อนน้อยแถมยังต้องมาเตะกับผู้ใหญ่อีกทีมก็เลยโดนยำสะเละเลยแต่อย่างน้อยพี่คิมนะครับก็ได้เห็นทักษะฟุตบอลของลามอสเต็มๆที่มีสไตล์การลากเลื้อยอย่างกับนักเตะแซมบ้าเลยฮะแถมยังจบสกอร์ดีด้วยทีมพี่คิมเนี่ยก็เลยต้องเสียหมูไปแบบฟรีๆพี่คิมก็เลยสนใจลามอสมากนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมาปั้นต่อได้เขาก็เลยเดินทางไปถึงบ้านเลยฮะแล้วก็ดันไปเจอกับเจ้าถิ่นครับซึ่งที่จริงแล้วนะครับก็เป็นพี่ชายของลามอสนี่เองคิมก็เลยมาเสนอว่าเขาจะพาลามอสไปฝึกซ้อมด้วยกันแล้วก็จะสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้แบบฟรีๆแต่ยังไงพี่ชายของลามอสนะครับก็ไม่เชื่อใจสักเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าคิมเนี่ยจะมาหลอกน้องของเขาในวันรุ่งขึ้นเองนะครับลามอสเนี่ยก็เดินทางมาหาพี่คิมจริงๆเพื่อมาขอเข้าร่วมทีมด้วยนะฮะเพราะว่าตัวลามอสเองเนี่ยก็หวังว่าคิมเนี่ยจะพาเขาไปถึงฝั่งฝันได้เมื่อถึงเวลาฝึกซ้อมลามอสเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าคนอื่นมากเลยทั้งความเร็วแล้วก็ทักษะฟุตบอลพี่คิมนะครับก็ชื่นชมในตัวลามอสมากซะจนลิโอเนี่ยเริ่มจะหมั่นไส้แถมลามอสเองครับมันก็ยังมายั่วโมโหลิโออีกโดยการเตะบอลลอดดากพี่แกแต่อยู่ดีๆนะครับลิโอก็เกิดวูบไปเฉยเลยจนทุกคนในทีมถึงกับตกใจครับว่าเกิดอะไรขึ้นพอเห็นอย่างนั้นนะครับพี่คิมก็เลยรีบพาตัวลิโอเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลด่วนซึ่งหมอก็วินิจฉัยว่าตอนนี้ลิโออ่ะกำลังมีปัญหาที่ตาอยู่เพราะว่าขาดวิตามินและถ้าไม่หาวิตามินมารักษาเนี่ยลิโออาจจะมองไม่เห็นอีกต่อไปแถมที่ติมอร์เนี่ยก็ยังไม่มีวิตามินตัวนี้ด้วยทางพี่คิมเองนะครับก็ห่วงลิโอมากกลัวว่าเด็กคนนี้จะหมดอนาคตอันสดใสไปพี่แกก็ยอมลงทุนนะครับสั่งยาแพงๆจากเกาหลีให้ส่งมาที่ประเทศติมอร์เลยทีเดียวเพื่อรักษาดวงตาของเด็กคนนี้เอาไว้ให้ได้จากนั้นพี่คิมนะครับก็เลยเดินทางไปหาพี่เจ้าถิ่นอีกรอบหนึ่งโดยครั้งนี้นะครับพี่คิมก็เดิมพันด้วยหมูถึง3ตัวด้วยกันแน่นอนว่าพี่เจ้าถิ่นนี่ก็ไม่มีปัญหานะฮะแบบว่าได้หมดถ้าสดจัดพอคิมกลับไปยังที่พักนะครับก็ได้ยินข่าวลือจากพี่ปาร์คว่าคืนนี้จะมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นปาร์คก็เลยเตือนให้คิมเนี่ยรีบอพยพออกจากประเทศให้เร็วที่สุดแน่นอนว่าพี่คิมยังไงก็ไม่กลับอยู่ดีและพอคืนนั้นเองขณะที่พี่แกกำลังนอนหลับอยู่ดีๆก็มีเสียงระเบิดและก็เสียงปืนแบบจัดเต็มมากเลยฮะเรียกได้ว่าสงครามกลางเมืองได้เกิดขึ้นจริงๆจนตอนนี้นะครับมีคนเกาหลีเหลืออยู่ที่ติมอร์ไม่ถึง10คนด้วยซ้ำคิมกับปางนะครับก็เลยต้องรีบเพ่นหนีไปที่เขตปลอดภัยระหว่างทางก็เจอกองกำลังติดอาวุธแบบครบมือเลยครับแต่ก็โชคดีที่รอดมาได้พอระหว่างทางนะครับพี่คิมก็บังเอิญไปเห็นลามอสก็เลยวิ่งตามไปแบบไม่กลัวเลยฮะทั้งที่มีการยิงปะทะกันอยู่ซึ่งเหตุการณ์มันก็ชุลมุนกันมากเลยพอสักพักหนึ่งนะครับคิมก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาเกาหลีจากบนตึกนะครับด้วยสัญชาตญาณนะครับพี่คิมก็เลยวิ่งไปช่วยแบบไม่ลังเล พอขึ้นไปก็พบกับตาลุงอ่ะที่ถูกยิงอย่างจังเลยฮะทั้งคู่ก็เลยช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลได้ทันพอรุ่งเช้านะครับหลังจากเหตุการณ์ได้สงบลงบ้านเมืองเสียหายแล้วก็มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากพอผ่านไปหลายวันเด็กทุกคนก็ต่างหายไปจนหมดระหว่างที่คิมเนี่ยกำลังมองไปรอบๆก็บังเอิญไปเห็นทัวร์นะครับเด็กที่พี่คิมอ่ะไม่ยอมให้เข้าทีมเพราะว่าตัวเล็กเกินแล้วก็น้องสาวของเขาเขาก็เลยพาทั้งคู่นะครับมาเลี้ยงมาม่าที่ร้านซึ่งน้องสาวของทัวร์เนี่ยก็เลยอาสาพาพี่คิมไปหาลีโอที่บ้านด้วยเพราะพี่คิมต้องการให้ทีมฟุตบอลน่ะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอไปถึงแน่นอนว่าลีโอครับเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะฮะพี่แกก็เลยจัดการไปตามเพื่อนในทีมฟุตบอลทุกคนน่ะให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งจนครบเมื่อถึงเวลาฝึกซ้อมนะครับลีโอก็ยังเล่นจังหวะลูกโยนไม่ได้สักทีหนึ่งรามอสก็เลยเข้าไปแย่งลีโอเตะแม่งเลยฮะแถมยังด่าลีโอว่าโง่ด้วยประมาณว่าแค่นี้ก็ทำไม่ได้นะเหมือนแค้นอะไรลีโอสักอย่างหนึ่งพอเห็นแบบนั้นนะครับพี่คิมก็เลยสั่งให้รามอสไปซ้อมส่วนที่ตัวเองต้องฝึกพี่คิมเองนะครับก็เหลือบไปเห็นทัวร์ที่กำลังนั่งหงอยๆอยู่นะครับก็เริ่มรู้สึกสงสารที่ไม่ยอมให้โอกาสนะครับด้วยความที่ทัวร์เนี่ยเป็นเด็กที่ตัวเล็กมากพี่แกก็เลยบอกไปว่าถ้าทัวร์อยากเข้าร่วมทีมก็ต้องขยันมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่าทัวร์เองนะครับก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ที่พี่คิมเนี่ยยอมให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองและพอมาถึงนัดล้างตากับทีมเจ้าถิ่นซึ่งพอเริ่มการแข่งนะครับทั้งสองฝ่ายนี้ก็ยังกินกันไม่ลงจนกระทั่งลามอสได้บอลเลี้ยงหลบฝั่งตรงข้ามมารัวๆพอหลบมาพ้นนะครับพี่คิมนะครับก็สั่งให้จ่ายบอลไปที่ลีโอที่กำลังขอบอลอยู่แต่ลามอสนะครับกลับเลือกส่งคืนหลังแล้วก็ขึ้นเกมใหม่แทนทัวร์นะครับก็เลยจัดการจ่าย killer pass ทีเดียวลีโอนี่หลุดแผงแนวรับมาได้เลยฮะแล้วก็จัดการยิงอัดใส่เสาแรกแบบเน้นๆพาทีมขึ้นนำมาได้แบบว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดทุกคนในทีมนะครับก็ต่างมาดีใจร่วมกับลีโอแต่ลามอสนะครับกลับมองดูอยู่ห่างๆมาคราวนี้ครับพอลีโอได้บอลบ้างพี่แกก็เลยไม่ยอมส่งให้ลามอสเหมือนกันต่างคนก็ต่างไม่ยอมอยู่ดีๆครับลามอสก็ฟิวขาดซะงั้นเข้าไปซัดกับลีโอเฉยเลยทั้งที่การแข่งยังไม่จบจนเกิดเป็นปัญหาใหญ่จนได้นะฮะในด้านทีมเวิร์กทำเอาพี่คิมนี่ถึงกับปวดหัวเลยว่าจะเอายังไงกับคู่นี้ดีพอหลังจบเกมนะฮะคิมก็ได้รู้ความจริงว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาที่โคตรละเอียดอ่อนซ่อนอยู่เพราะว่าญาติของลีโอเนี่ยได้ไปทำร้ายพี่ชายของลามอสส่วนลุงของลามอสเนี่ยก็ไปฆ่าพ่อของลีโอในระหว่างสงครามกลางเมืองฮะทั้งคู่เนี่ยก็เลยต่างเก็บความบาดหมางไว้อยู่ในใจต่อมาพี่คิมของเรานะครับก็ได้ข่าวว่าจะมีการแข่งฟุตบอลชิงแชมป์ยุวชนนานาชาตินะครับที่กำลังจะจัดขึ้นที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นเขาก็ได้มีความคิดนะครับที่จะพาทีมนี้เข้าร่วมการแข่งเป็นครั้งแรกนะฮะมันก็เลยทำให้พวกเด็กๆนะครับมีความหวังที่จะไปที่นั่นให้ได้นะฮะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องสัญญากับพี่คิมว่าจะไม่ทะเลาะกันอีกพอปาร์คได้ยินที่คิมพูดนะครับเขาก็ไม่เชื่อว่าที่คิมพูดมันจะเป็นจริงได้เพราะว่าตอนเนี้ยตัวคิมเองยังไม่ค่อยจะมีเลยแล้วจะเอาเงินที่ไหนพาเด็กไปแต่คิมก็สัญญากับพวกเด็กๆไว้แล้วนะว่าเขาจะต้องทำมันให้ได้ ก็เลยมานั่งกรอกเอกสารสมัครเข้าร่วมนะครับแถมพี่คิมเนี่ยยังใส่ชื่อของพี่ปาร์คลงไปในผู้ช่วยโค้ชอีกด้วยส่วนลุงที่โดนยิงในครั้งก่อนนะครับก็อยากเจอตัวคนที่ช่วยเหลือชีวิตเขาเอาไว้แต่พอลุงได้ยินชื่อเท่านั้นแหละฮะลุงก็เกิดจำได้ว่าพี่คิมเนี่ยเป็นลูกหนี้ของเขาอีกคนหนึ่งพี่คิมก็เลยมาปรึกษากับพี่ปาร์คว่าเขาเองก็ไม่รู้จักลุงเจ้าหนี้มาก่อนด้วยปาร์คกับท่านทูตนะครับก็เลยแนะนำว่าให้คิมเนี่ยกลับเกาหลีแบบเงียบๆดีกว่าเขาก็เลยขอไปคิดดูก่อนและพอถึงเวลาฝึกซ้อมอีกวันยังไม่ทันไรเลยครับอยู่ดีๆลีโอนะครับก็เข้าไปซัดกับลามอสอีกรอบหนึ่งจนพี่คิมเนี่ยถึงกับหมดความอดทนในตัวเด็กพวกนี้เลย จากนั้นพี่คิมนะครับก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนเก่าที่เป็นโค้ชนะฮะซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ชวนพี่คิมไปเป็นครูสอนฟุตบอล ในโรงเรียนกีฬาของเพื่อนคนนี้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คิมถนัดกับมันมากที่สุดคราวนี้เขาก็รู้ตัวแล้วว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างขนาดสมัยตอนเล่นบอลเขายังได้ฉายาว่าไอ้ชวดเลยฮะเพราะว่าแมตช์สำคัญเนี่ยเขามีโอกาสยิงประตูจ่อๆแต่ก็ทำมันพลาดคิมก็เลยตัดสินใจได้ทันทีว่าเขาจะเดินทางกลับไปใช้ชีวิตที่เกาหลีเหมือนเดิมพี่แกก็เลยทำการปิดร้านแล้วก็โละของจนเกลี้ยงเลยฮะจนได้เงินก้อนสุดท้ายมาส่วนทางพวกเด็กๆเองนะครับก็เริ่มสำนึกได้แล้วก็ไม่อยากให้คิมไปจากที่นี่แต่มันก็สายเกินไปซะแล้วนะฮะความฝันของพวกเขาที่จะได้ไปฮิโรชิมาก็ได้จบลงและพี่คิมนะครับก็ไม่อยากจะเจอกับเด็กพวกนี้อีกเพราะกลัวว่าจะตัดสินใจไปจากที่นี่ไม่ได้พอพี่คิมกับปาร์คมาอยู่ที่สนามบินแล้วนะฮะทัวร์ก็รีบมาแจ้งข่าวว่าตอนนี้ลามอสถูกตำรวจจับไปทัวร์ก็ขอร้องให้พี่คิมไปช่วยเขาด้วยความเป็นห่วงนะครับคิมก็เดินทางไปยังสถานีจนได้รู้ว่าลามอสเนี่ยไปขโมยเครื่องเสียงรถของฝรั่งมาแถมยังทำมันพังอีกด้วยคิมก็เลยถามปาร์คว่าเครื่องเสียงมันราคาเท่าไหร่พอพี่แกได้ยินก็ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะว่าเครื่องนั้นน่ะมันมีราคาถึง 4,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวพอพี่เจ้าถิ่นมาถึงนะครับก็โมโหน้องตัวเองมากที่ทำตัวเป็นขี้ขโมยซึ่งมันก็มีสาเหตุนะครับในเมื่อพี่คิมเนี่ยกำลังจะกลับประเทศความหวังที่จะไปฮิโรชิมาก็พังทลายลงรามอสก็เลยคิดที่จะหาเงินสักก้อนนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปคัดตัวที่อินโดเพราะว่าเขาอยากมีโอกาสได้แสดงความสามารถของตัวเองส่วนฝั่งตำรวจก็บอกประมาณว่าถ้าไม่มีเงินชดใช้ลามอสก็ต้องติดซังเตหมดอนาคตอยู่ในคุกอีกหลายปีพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปทุกคนในทีมนะครับก็ต่างเห็นใจในตัวรามอสจึงรวมตัวกันมาขอร้องให้พี่คิมช่วยเพื่อนคนนี้ออกมาให้ได้ทางพี่คิมครับก็ถึงกับคิดหนักเลยว่าเขาว่าจะช่วยเหลืออนาคตของเด็กคนนี้แล้วก็พาพวกเขาลุยต่อหรือว่าจะกลับไปทำงานกับเพื่อนพร้อมเงินติดตัวก้อนหนึ่งคิมยอนควางครับจึงเลือกตัดสินใจครั้งสำคัญโดยการนำเงินก้อนสุดท้ายของเขาไปช่วยชดใช้ให้รามอสจนรอดออกจากคุกมาได้ จากนั้นเด็กทุกคนนะครับก็อ้อนวอนนะขอให้พี่คิมอยู่ที่นี่ต่อไปจนสุดท้ายนะครับเขาก็ยอมใจอ่อนจนได้และตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อไปเพราะว่าเขาจะไม่ยอมเป็นโค้ชกระจอกกระจอกแต่จะต้องเป็นโค้ชระดับชาติให้ได้ต่อมาพี่คิมนะครับก็เลยลองไปคุยกับลุงเจ้าหนี้เพื่อขอความช่วยเหลือฮะทางด้านของลุงเองนะครับก็รู้ว่าคิมกำลังคิดที่จะพาเด็กไปแข่งที่ฮิโรชิมาคิมก็ถึงกับงงครับว่าทางลุงนี่รู้ได้ยังไงวะลุงแกก็เลยตอบแทนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้นะครับโดยการช่วยให้คิมได้มีโอกาสได้ติดต่อกับนายกกระทรวงกีฬา พอได้ยินที่ลุงพูดนะครับก็ทำเอาคิมนี่ถึงกับอึ้งไปเลยไม่คิดว่าลุงแกจะยอมช่วยเมื่อพี่คิมนะครับได้คุยกับนายกกระทรวงกีฬาเรียบร้อยกระทรวงก็เลยให้ความช่วยเหลือด้านพาสปอร์ตของพวกเด็กๆนะฮะแต่มันก็ยังขาดตั๋วเครื่องบินอยู่พี่คิมก็เลยเร่งหาสปอนเซอร์เพื่อมาสนับสนุนตั๋วเครื่องบินพอผ่านมาเกือบอาทิตย์หนึ่งครับคิมก็ยังหาสปอนเซอร์ไม่ได้สักทีกระทั่งพี่ปากนะครับมาแจ้งข่าวว่าพรุ่งนี้จะหมดเขตจ่ายค่าตั๋วแล้วถ้าจ่ายค่าตั๋วไม่ทันเนี่ยที่จองไว้ก็จะถูก cancel ทั้งหมดปาร์คเองก็คิดว่าครั้งนี้คงจะไปแข่งไม่ทันแน่นอนแล้วก็ปลอบใจคิมว่าไว้ครั้งหน้าค่อยเอาใหม่แล้วกันพี่คิมก็เลยตอบปาร์คไปว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไปที่นั่นแม้ว่าจะไม่มีโอกาสชนะคือเขาแค่อยากทำอะไรให้มันถึงที่สุดในชีวิตของเขามักจะทำทุกอย่างแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีครั้งนี้เขาก็อยากจะทำมันให้สุดไปเลยพอได้ยินความตั้งใจของคิมพี่ปาร์คก็เลยพยายามช่วยคิมอย่างเต็มที่นะฮะโดยการเขียนจดหมายไปขอความสนับสนุนจนนักข่าวสาวในต้นเรื่องนะครับไปเห็นจดหมายนั่นเข้าเธอก็เลยช่วยผลักดันจนมันถูกเผยแพร่ออกมา มันก็เลยทำให้มีสปอนเซอร์เข้ามาสมทบเป็นจำนวนมากนะฮะจนพวกเขาเนี่ยมีเงินที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินได้ในที่สุดพวกเด็กๆนะครับจึงได้มีโอกาสทำตามความฝันของตัวเองส่วนพี่คิมเองนะครับก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ที่ครั้งนี้เขาสามารถทำมันได้สำเร็จและยังกลายเป็นโค้ชแบบเต็มตัวอีกด้วยดังนั้นนะครับการไปแข่งของทีมครั้งนี้จึงกลายเป็นความหวังสำคัญของคนในชาติติมอร์ฮะที่จะนำความสำเร็จก้าวแรกกลับมายังประเทศซึ่งนัดแรกของพวกเด็กๆเนี่ยจะต้องเจอกับทีมเจ้าภาพอย่างญี่ปุ่น เมื่อลงแข่งจริงในครึ่งแรกโค้ชคิมเนี่ยก็ส่งริโอลงสนามส่วนลามอสเนี่ยก็เก็บไว้ครึ่งหลังนะครับเพราะว่ากันไม่ให้ทั้งคู่ตีกันเองซึ่งทีมติมอร์เนี่ยพอเปิดมาก็โดนทีมเจ้าบ้านอย่างญี่ปุ่นกดยับเลยฮะแบบว่าทีมของติมอร์เนี่ยก็ไม่สามารถโต้กลับทีมญี่ปุ่นได้เลยจนติมอร์นะครับโดนทิ้งห่างไป2-0และญี่ปุ่นนะครับก็ยังคงกดดันต่อไปเรื่อยๆแถมจังหวะลูกโยนเข้ากลางของทัวร์ริโอก็ take ตัวโหม่งนะครับจนปะทะกับเด็กญี่ปุ่นอย่างจังเลยจนถึงขั้นหัวแตกเลยทีเดียวและเมื่อถึงเวลาพักครึ่งนะครับพวกเด็กๆทุกคนในทีมเนี่ยก็รู้สึกว่าทีมตัวเองคงไม่มีทางชนะแน่นอนแต่พี่คิมนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสู้ต่อไปอย่างเต็มที่คิมก็พูดกับพวกเด็กๆว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้แต่จงทำให้ดีที่สุดจะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลังแม้ว่าลีโอเนี่ยจะหัวแตกนะฮะแต่ว่าใจของเขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้และก็อยากลงสนามสู้ต่อไปพี่คิมก็เลยตัดสินใจนะครับส่งลามอสกับลีโอเนี่ยยืนเป็นคู่ศูนย์หน้าด้วยกันส่วนพี่ปางนะครับพอได้ยินอย่างนั้นนะครับก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเพราะเกรงว่าทั้งคู่เนี่ยจะตีกันเองอีกพอลงสนามไปเนี่ยสิ่งที่พี่ปาคิดไว้ก็เป็นจริงนะฮะเด็กทั้งคู่นะครับก็ยังมีความไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ทั้งไม่ยอมส่งบอลให้จนมาถึงลูกสูตรของทัวร์นะครับทั้งคู่เนี่ยก็มาแย่งโหม่งกันเองอีกจนเด็กญี่ปุ่นยังงงเลยพอเห็นอย่างนั้นครับด้วยสายตาของพี่คิมเนี่ยที่มองมายังตัวลิโอเขาก็เลยคิดได้ว่าครั้งนี้เขาต้องมาสู้เพื่อทีมไม่ใช่มาสู้กันเองจากนั้นลามอนนะครับก็บุกลากเลยขึ้นมาแถมยังสับขาหลอกอย่างพิ้วเลยแต่ก็โดนเสียบสกัดอย่างจังซะก่อน ขณะที่ลามอสเนี่ยกำลังนอนเจ็บอยู่ฮะ จากนั้นอยู่ดีๆลิโอเนี่ยก็ยื่นมือมาครับดึงให้ลามอสเนี่ยกลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อลีโอนะครับแสดงมิตรภาพต่อลามอสทั้งคู่เนี่ยจึงเริ่มกลับมารวมใจกันเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งพี่คิมกับพี่ปางนะครับที่กังวลใจอยู่ก็ถึงกับโล่งเลยครับเมื่อทั้งคู่เนี่ยยอมกลับมาเป็นเพื่อนกันคราวนี้นะครับลามอสก็ลากเลื้อยมาอีกครั้งหนึ่งจนมาถึงโอกาสทองครับทุกคนก็ต่างลุ้นกันว่าลามอสเนี่ยจะยอมส่งให้ลีโอหรือไม่ซึ่งมาคราวนี้นะครับลามอสก็ตัดสินใจจ่ายเข้ากลางให้ลีโอแบบโล่งๆเลยแล้วก็โขกเข้าไปอย่างคมจนสกอร์นะครับเริ่มตีตื้นขึ้นมาเป็น2-1ตีมอร์จึงกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งทั้ง2ทีมนะครับก็บุกกันไปมาแบบไม่หยุดผัดกันรุกผัดกันรับยิงชนเสากันรัวๆเลยคราวนี้ทีมตีมอร์ครับได้โอกาสบุกบ้างลามอสกับลีโอเนี่ยก็ประสานงานกันส่งบอลทำชิ่งกันนะฮะแบบว่ากองหลังญี่ปุ่นนี่ก็รั่วชิบหายเลยก็เลยโดนลามอสซัดแบบไม่เหลือซากเลยสกอร์ของทั้ง2ทีมนะครับจึงกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งคิมเห็นอย่างนั้นนะครับก็ตื้นตันใจเลยครับว่าแมตช์นี้พวกเขายังไม่จบแค่ตอนนี้พวกเด็กๆเชื่อมั่นในตัวเขาแค่นี้คิมก็พอใจแล้วพวกเขาจึงกลับมามีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่ายังมีโอกาสกลับมาชนะ เด็กๆตีมอร์นะครับก็บุกขึ้นมาอย่างเต็มสูบในขณะที่ทัวร์เนี่ยกำลังเลี้ยงจี้ลากบอลขึ้นมาพอตัวประกบเริ่มเอาไม่อยู่นักเตะญี่ปุ่นนะครับก็เลยผลักทัวร์จนล้มกลิ้งลงไปเลยซึ่งอยู่ในเขตโทษซะด้วยซึ่งกรรมการนะครับก็เป่าให้ฟาวล์ในที่สุดแต่ถ้าเป็นเกาหลีนะครับสงสัยคงไม่ได้ฟาวล์แถมคนที่ล้มเนี่ยน่าจะโดนใบเหลืองด้วย และก็เหลือเวลาอีกแค่3นาทีก่อนจบเกมฮะทุกคนก็คิดว่าแมตช์นี้มันจบแล้วตีมอร์เนี่ยต้องคว้าชัยชนะมาได้อย่างแน่นอนโดยที่ลามอร์นะครับทำหน้าที่สังหารประตูซึ่งมันเป็นจุดโทษนะครับที่ชี้ชะตาผลการแข่งขันเลยก็ว่าได้และมันยังสร้างความกดดันอย่างหนักนะครับให้กับลามอสซึ่งพอซัดไปโกญี่ปุ่นนี่แม่งก็เหนียวชิบหายเลยฮะพุ่งเซฟด้วยปลายมือไว้ได้ซึ่งมันเป็นการต่อชีวิตให้กับทีมญี่ปุ่นให้ยังมีลมหายใจอยู่แต่ก็ยังมีโอกาสนะครับเป็นลูกเตะมุมในนาทีสุดท้ายของเกมซึ่งพอเปิดมุมไปนะครับทุกคนต่างลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยก็ว่าได้พอโขกไปจังหวะแรกนะครับโกก็ชกบอลเคลียร์ทิ้งไปได้แต่บอลนะครับดันเด้งไปด้านของทัวร์เนี่ยที่กำลังล้มอยู่พอทัวร์เห็นอย่างนั้นนะฮะพี่แกก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งสับตีนแตกยิงยัดแบบเต็มข้อเลยฮะบอลแฉลบกองหลังญี่ปุ่นเข้าประตูไปครั้งนี้จึงจบด้วยชัยชนะของตีมอร์เป็นครั้งแรกนะฮะทุกคนในสนามรวมถึงคนในบ้านเกิดก็ต่างภูมิใจ และก็มาร่วมกันฉลองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขาที่สร้างเกียรติยศให้กับประเทศหลังจากจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์เยาวชนนานาชาตินะฮะทีมตีมอร์นะครับสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง6ครั้งติดแล้วก็คว้าแชมป์นี้ไปครองได้ในที่สุดก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง A Barefoot Dream ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงสำหรับคะแนน IMDb ของหนังเรื่องนี้ได้ไป 6.9 คะแนนหากใครชอบการสปอยหนังแนวฟุตบอลก็กดติดตามรอไว้เลยไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ